ดวงตกหากินไม่ขึ้น แก้ได้ วิธีแก้กรรมให้ดวงดีรุ่งเรือง เงินทองไหลมาไม่ขาดมือ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกลดก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกลด เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ สำหรับใครที่กำลังประสบปัญหาต่างๆที่ถาโถมเข้ามา ดวงตกแบบสุดขีดทำอะไรก็ติดติดขัดขัดไม่ราบรื่น ต้องอดทนฝืนทำงานทั้งน้ำตา ควรฟัง วันนี้เรามีเคล็ดลับเสริมดวงดีๆที่คนโบราณเชื่อว่า ช่วยแก้ปัญหาดวงตกหากินไม่ขึ้นชีวิตลำบากยากเข็ญตลอดจนปัญหาด้านการเงิน ให้ลองไปทำตามกันดูรับรองว่าจะรู้สึกดีขึ้นอย่างแน่นอน 1. ให้ถือศีลห้าการถือศีลห้าเป็นประจำจะช่วยเสริมดวงชะตา และจิตใจให้ตั้งมั่นอยู่ในความดีงาม การทำดีและไม่เบียดเบียนใคร ถือเป็นการทำบุญกุศลที่ได้อานิสงส์ เป็นผลให้เกิดความโชคดีและแก้เคราะห์ลดกรรมได้ 2. การถือศีลแปดจะช่วยเสริมดวงและแก้เคราะห์ได้เช่นเดียวกันกับการถือศีลห้าแต่การถือศีลแปดนั้นปฏิบัติได้ยากยิ่ง แต่เมื่อปฏิบัติได้สำเร็จจะได้กุศลแรงนัก ปฏิบัติแล้วยังช่วยเสริมดวงอำนาจบารมีได้ 3. กินเจ ก็เพื่อลดละชีวิต ซึ่งได้อานิสงส์ผลบุญสูงสุด และควรปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ถ้าอธิษฐานไว้ว่า7 วันก็ทำให้ครบทั้ง7 วัน อาจตั้งจิตว่าจะทำทุกวันพระและทุกเดือน หรือปฏิบัติทุกเดือนเดือนละ3 วันหรือ7 วันเป็นต้น 4. ไหว้พระ และถวายดอกไม้ธูปเทียนรวมทั้งการปิดทองคำเปลวและเครื่องหอม ผลบุญนี้จะทำให้ชีวิตรุ่งเรืองมีความเจริญก้าวหน้า 5. ถวายน้ำมันตะเกียงเพื่อความรุ่งโรจน์โชติช่วงของชีวิต เช่นเดียวกับความสว่างไสวของแสงตะเกียง ทำให้พ้นจากความมืดมิด ทั้งการดำเนินชีวิตรวมทั้งปัญหาและความคิดที่สว่างไสวไม่อับจนหนทาง 6. ถวายสังฆทาน เป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยถวายสิ่งของจำเป็นแด่พระสงฆ์ อานิสงส์ผลบุญจะส่งให้ชีวิตหมดเคราะห์หมดโศก จะทำสิ่งใดก็ราบรื่นไม่ติดขัด พบแต่ความสำเร็จสมปรารถนา รวมทั้งมีความเป็นอยู่อุดมสมบูรณ์ไม่ขัดสน 7. ไหว้พระ ไหว้บูชาเทพต่างๆ จะทำให้พบกับความสุขความเจริญ เกิดความสุขใจว่ามีที่พึ่งพิงยึดเหนี่ยว นำมาซึ่งกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไป และรู้สึกเสมอว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง 8. ทำบุญปล่อยสัตว์ เป็นการไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น แต่ถือว่าได้บุญแรง จะต้องทำด้วยความตั้งใจจริง เช่นการไปซื้อสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่าไปปล่อย ไถ่ชีวิตวัวควาย เพื่อมอบให้ชาวนานำไปใช้ประโยชน์ ซื้อปลาในตลาดที่จะถูกฆ่าไปปล่อยน้ำ ผลบุญนี้ยังผลให้หมดทุกข์หมดภัย และพบความสุขความเจริญในชีวิต 9. ทำบุญให้ทาน เป็นการรู้จักเสียสละตนเองและแบ่งปันให้ผู้อื่น ซึ่งผลบุญจะเกิดขึ้นได้นั้น ต้องมีจิตใจยินดีในการทำบุญให้ทานด้วย ไม่ว่าจะเป็นการบำรุงพระพุทธศาสนา หรือการให้ทาน เกื้อกูลคนยากไร้ ล้วนแล้วแต่เป็นผลบุญส่งเสริมให้ชีวิตมีโชคมีทรัพย์ และมากด้วยบารมี 10. ทำทานแก่คนยากไร้ เป็นการทำบุญที่มาจากจิตใจ อันไม่ยึดติด ไม่มีความโลภ ผลบุญจึงนำให้แต่มีชีวิตราบรื่น ยามมีเรื่องติดขัด ก็จะมีผู้มาช่วยเหลือค้ำจุน ยามมีเคราะห์ภัยก็จะแคล้วคลาด เพราะแรงอนุโมทนาจิตจากผู้ยากไร้ ที่ได้รับสิ่งของจากเรานั่นเอง 11. ทำบุญโลงศพ ซื้อโลงศพบริจาค ศพอนาถาไร้ญาติ จะได้อานิสงส์แรงยิ่งนัก การทำบุญเช่นนี้จะช่วยเสริมดวงชะตาให้แข็งแกร่ง สามารถต้านเคราะห์ภัยหนักต่างๆ และผ่อนหนักเป็นเบาได้ 12. พิมพ์หนังสือธรรมะแจก จัดพิมพ์เองหรือร่วมบริจาคสมทบทุนการพิมพ์กับผู้อื่นก็ได้ เป็นการเสริมดวงให้มีวาสนาบารมี เพื่อให้ปัญญาสว่าง หมดทุกข์หมดโศก ไม่มีเคราะห์ร้ายมากล้ำกลาย 13. บริจาคค่าน้ำค่าไฟ จะช่วยให้ชีวิตราบรื่น หมดทุกข์หมดโศก ประสบแต่ความโชคดี 14. ซื้อข้าวสารถวายวัด เลี้ยงอาหารเด็กกำพร้าตามสถานสงเคราะห์ เป็นการสั่งสมบุญกุศล เพื่อให้ชีวิตมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ และเพียบพร้อมด้วยบารมี 15. การตักบาตรร่วมขันกับผู้อื่น หรือทำบุญร่วมกับผู้อื่น ไม่ว่าจะทำบุญด้วยการบริจาคทรัพย์ หรือโดยทางอื่น จะส่งผลให้เนื้อคู่ดูดี ดวงชะตาแข็งแกร่ง เกื้อกูลซึ่งกันและกัน และจะได้แต่เพื่อนที่ดีในชาตินี้ ครับ ครูกฎก็ได้มีการนำหลักธรรมที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในการทำงาน มาฝากท่านผู้ฟังด้วยนะครับ ถือเป็นโอกาสดีในการเข้าวัดทำบุญ สร้างสิริมงคล วันนี้เราจะมาพูดถึงหลักธรรมคำสอน ที่เหมาะกับการทำงาน นั่นก็คืออิทธิบาทสี่ ก็คือสี่หลักการ ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จตามเป้าหมายได้ ทุกอย่างตามที่เราต้องการ ถ้าเราสามารถนำไปปรับใช้ได้อย่างเหมาะสม 1. ฉันทะ ให้ท่านผู้ฟังมีใจรักในงานที่ทำ การทำงานให้ประสบความสำเร็จนั้น จุดเริ่มต้นที่ง่ายๆ แต่สำคัญเป็นอย่างมาก ก็คือการมีความสุขกับงานที่ทำอยู่ และการจะมีความสุขกับงานที่ได้นั้น ก่อนอื่นคือคุณต้องชื่นชอบในสิ่งที่ทำ และพึงพอใจกับหน้าที่ที่ได้รับ ลองสังเกตตัวเองดูว่า ทุกวันนี้ทำงานแล้วรู้สึกสนุกไหม หรือพอถึงเวลาทีไร รู้สึกเหมือนร่างกายจะพัง พลังแทบไม่มีทุกที แบบนี้ก็น่าเป็นห่วง ว่าคุณจะไม่ได้ชอบในงานหรือสิ่งที่คุณทำอยู่เท่าไหร่ ลองเปลี่ยนมาทำอะไรที่คุณชอบและสนุกไปกับมัน 2. วิริยะ คือความมุ่งมั่นทุ่มเทกับงานที่ได้รับมอบหมาย ถึงแม้ว่าคุณจะชอบและรักในงานของคุณแค่ไหน แต่ถ้าหากสิ่งนี้ เป็นประตูสู่ความประสบความสำเร็จก็น่าจะไกลหน่อย นั่นก็คือความขยันหมั่นเพียร หลายๆ ครั้งที่คุณอาจจะรู้สึกว่า งานก็เยอะ เดดไลน์ก็ใกล้เข้ามาแล้ว แต่ถ้าเอาแต่ผลัดวันก็ไม่มีวันประสบความสำเร็จสักที ความขยันก็เหมือนบันไดที่พาคุณเดินไปสู่ความสำเร็จทีละขั้น ถึงแม้ว่ามันอาจจะเหนื่อยเมื่อยล้า ไม่สบายเหมือนขึ้นลิฟต์ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ก็พาคุณไปถึงจุดหมายของคุณได้อย่างแน่นอน 3. จิตตะ มีสมาธิและจดจ่อกับงานที่ทำอยู่ หลายครั้งในเวลาที่คุณทำงาน อาจมีเรื่องต่างๆมารบกวน การทำงานของคุณ ซึ่งทำให้คุณไม่มีสมาธิในการทำงาน จิตใจฟุ้งซ่านเอาแต่คิดเรื่องอื่น เช่นตอนทำงานนี้ ก็อาจจะเพราะว่าพะวงนั้นจะเป็นอย่างไร หรือพอทำงานใหม่ก็คิดว่า งานเก่าที่ยังไม่เสร็จจะส่งทันไหมนะ และทุกๆ ครั้งที่มีสิ่งมารบกวนสิ่งเหล่านี้ ก็จะทำให้ไม่สามารถจดจ่ออยู่กับงานได้ อย่างที่ควรจะเป็น และผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะไม่มีประสิทธิภาพ ขาดความรอบคอบ และใส่ใจในตัวงาน ทางแก้ก็คือตั้งสติ และมีสมาธิจดจ่ออยู่กับปัจจุบันเสมอ 4. วิมังสา ทบทวนในงานที่ทำและพัฒนาต่อยอด อีกสิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการทำงาน แบบที่เราไม่สามารถขาดสิ่งนี้ไปได้นั่นก็คือปัญญา หรือความรู้ความสามารถ ต่อให้เรารักในงานที่ทำอยู่ ขยันหมั่นเพียร ใจจดจ่อ ขนาดที่ว่าทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ ให้งานเพียงอย่างเดียว แต่หากขาดการพินิจพิจารณา พิเคราะห์ไตร่ตรอง ใช้สมองคิด งานก็อาจจะผิดพลาดได้ และหลังจากที่ทำงานสำเร็จลุล่วงแล้ว ก็ควรมีการติดตามผลหลังจากนั้นเช่นกัน หากมีข้อผิดพลาดก็เรียนรู้จากสิ่งนั้น และปรับปรุงในครั้งต่อๆไปให้ดีกว่าเดิม
ครับท่านผู้ฟังหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องครูกลด สุดท้ายนี้ครูกลดก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขและความเจริญ สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ